เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ร้อยเข็ม มานี่ โอ้ย เบิ่ง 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 ลุก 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 อุ้ย เขามีวิธีการตั้ง 108 วิธี เบิ่ง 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 สิเฮ็ดให้เบิ่ง ตัด ตัด นี่ นี่ เฉือนเป็นจั่งซี้ นี่ เฉือนเป็น เฮ็ดเป็นบั้งจั่งซี้ นี่ เป็นบั้งนะ นี่ นี่ จึ๊บ ตานี่เอาเข็มมา นี่ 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 เสียบเข้าไปในฮูนี่ มานี่ นี่เอาส่วนด้ายนี่มาปึ๊บนี่ พาดเข้านี่ เห็นบ่นี่ ฮูนี่ พาดเข้ามานี่ พาดเข้ามาปึ๊บนี่ จึ๊บเข้านี่ เข้าฮูบากนะนี่ ฮูบากนี่ เห็นบ่นี่ ตานี่ ดึงกลับ ดึงกลับ ดึง ดึงนี่ ดึงกลับ ซ่าๆ เฮ็ดซ่าๆ ให้เบิ่งนี่ ดึงปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไดนี่ นี่ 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 มันยากหม่องใดการห้อยเข็มนี่ มันยากหม่องใด นี่อาจจะเป็นวิธีที่ 110 ก็ได้ ในการร้อยเข็มพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง อีกไอเดียหนึ่งที่เอามาฝากพี่ฝากน้อง ปู่ย่าตายาย ห้อยเข็มง่ายๆ ห้อยเข็มยากๆ อะ กะมา สามารถเฮ็ดวิธีได้ มา สิเฮ็ดกันซ่าๆ อีกเทื่อหนึ่งมา เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ เลยนะ มา นี่ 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 ปึ๊บ เอาขวดพลาสติกมาตัด แล้วก็เสียบเข้าไปในฮูเข็มนี่ เสียบเข้าไปปึ๊บ เอาส่วนด้ายนี่มาปึ๊บ มาพาด พาดทางนี้ก็ได้ พาดให้ซ่าๆ เห็น พาดมาปึ๊บ เกาะ เกาะนี่ เกาะฮูปึ๊บ ดึงถอย ดึงถอยซ่าๆ มา ดึง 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 นี่ ง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ นี่ ห้อยเข็ม นี่ สามารถดัดแปลงเอาขวดน้ำดื่มนี่ มาเฮ็ดที่ห้อยเข็ม นี่อาจจะเป็นวิธีที่ 110 หรือ 111 ก็ได้พี่น้อง ในการห้อยเข็ม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆ บ่ต้องเว้าหลาย โป๊งเหน่งเห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้วก็เฮ็ดตามนะโป๊งเหน่ง เฮ้ย ไป ลองห้อยเบิ่งว่ามันจะดีบ่ เอาลองเบิ่ง เสียบเข้าไปปึ๊บ อ้าว นั่นน่ะ เอาเสือกมาพันปึ๊บ เออ เกาะเขานั่นติ เข็มเข้าเหลี่ยมมันติ นั่นละ นั่นละ เออ ง่ายๆ
ฟืบ อ่ะ แล้วก็ดึง ก็ค่อยดึง เอ้ย ได้ แจ๋วเลย ใช้งานได้จริงค่ะ
แจ๋วว่ะเพิ่ง
แจ๋ว นี่ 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 นี่
เป็นไง ใช้งานได้จริงบ่ วิธีนี้
ใช้งานได้จริงวิธีนี้
ห้อยจากขวดน้ำโพลาริส ของเหลือใช้ก็มีประโยชน์ แจ๋วบ่
แจ๋ว
โอเค